สวัสดีครับมาพบกันในช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ แล้วก็ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวครับ ดัมซิ่งสารคามครับผมมี3ช่อง นะครับไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะไปลงที่ช่องไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอให้พี่น้องนะครับ กดไลค์ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กราบสวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ <laughs> ไม่สบายครับเสียงเปลี่ยน อาจจะ จำกันไม่ได้เนาะเสียงมันเปลี่ยน ไม่สบายครับ กระโดดขึ้นรถทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับได้การครับ ตอนนี้ก็น่าจะเหลืออีกไม่มากครับดิน ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะบอกให้เกินเนี่ยเอาดินลงให้เจ้าของนา ตรงนี้ครับ3เที่ยว บอกเสียเกินกัน เดี๋ยวไปบอกเสียเกินกัน รถก็จอดเรียงรายกันแล้วครับมันจะไม่มีที่จอดละ เกิน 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 เอาดินลงให้เจ้าของหน้าจาก3เที่ยวนี่ ถามเพิ่นเด้อว่าลงใส่นี่แหละ ได้ครับ จะพาไปรับจ็อบข้างนอก เดี๋ยวจะพาไปรับจ็อบข้างนอกครับ ไปครับ ไปรับจ็อบกันครับ ไม่ไกลนะ เที่ยวละ250 นี่ครับซ้ายมือซ้ายมือ ถึงละ อยู่บ้านหรือเปล่าเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปดูที่ลงก่อน มันมีสายไฟนะ เขาบอกว่าให้ถอยลงไปเทตรงนี้3เที่ยว มันจะเทได้หรือสายไฟ ก็คงจะ1 2 3ตรงนี้แหละ ต้องใช้รถดันเอา อ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ3เที่ยวครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตักกันอีกครับไป โอ้ย ไม่สบายนะครับ มีน้ำมูก เดี๋ยวไปดูพี่หอยล้วงลงไปลึกๆ กันครับ รถใหญ่ขี้เหนียวนี่ใส่หมวกแล้วเท่ดีครับ ตอนนี้ก็เป็นการเก็บชั้นสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าตี slope ตรงนี้ละ ก็น่าจะเหลือดินอีกประมาณ50เที่ยวนี่แหละ ตรงนี้ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ก็ลดคันเร่งกาฟิลลงแล้วครับ เสียเกินก็เทอยู่ข้างหลังนี่ครับ ให้เจ้าของนา3เที่ยว ผมก็ไปรับจ็อบข้างนอกนะครับ ปล่อย2คัน วิ่งตรงนี้ เสียต้น กับรถใจขี้เหนียว ไป ดีแล้วละ จะหาที่ตั้งกล้องซะหน่อย แดดก็แรงแรงกลัวโทรศัพท์น็อกครับ ทรานฟอร์เมอร์ครับ โดนใบสั่งไปเมื่อวาน300ครับ เพราะใบยื่น <laughs> นี่แหละครับ รถใช้งาน ต้องขยันล้างครับ ถึงจะสวย อย่างรถผมก็12ปีแล้ว ก็ฉีดน้ำแหละครับ ล้าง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 ฉีดฉีด ตัวนี้จะเป็นฝาข้างรุ่นใหม่นะ นี่ฝาข้างรุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็นเหมือนสามมิตรไม่มีหลักข้าง ไม่มีแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูฝาข้างรุ่นเก่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ แตกต่างกันมากนะครับ ผมอยากถามเพื่อนๆว่า แบบใหม่กับแบบเก่าเนี่ย ตัวไหนสวยครับ อันนี้แบบเก่ามันจะมีเสาอันนี้ครับ สังเกตดู สามเสา แต่ของเสี่ยต้นเนี่ยไม่มีนะครับ อยากจะถามความคิดเห็นเพื่อนๆนะครับ ว่าแบบไหนสวย แต่ผมว่าแบบเนี้ยสวย มันเล่นสีได้ดี นะ ถ้าถามผมนะ แบบใหม่ครับสวย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้ามีอะไรอยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ บอกมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ